ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สิบ อันดับอนิเมะรักใสๆในโรงเรียน อันดับที่ สิบ School Rumble เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนักเรียนมัธยมปลายของสาวน้อยร่าเริง แต่จะออกหัวทื่มเล็กน้อย ชื่อซึคาโมโตะเทนมะ และเพื่อนๆ โดยเน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร และไม่มีโครงเรื่องชัดเจน เนื้อเรื่องเน้นความพยายามของเทนมะที่จะมัดใจคาราซุมะโอจิ เพื่อนร่วมชั้นที่เธอหลงรัก และปัญหาความรักของฮาริมะเคนจิ นักเลงหัวไม้ที่รักเทมมะเพียงข้างเดียว อันดับที่ เก้า Kareshi Kanojo no Jijou นางเอกของเรื่องคือมิยาซาวะ ยูกิโนะ เป็นสาวม.ปลายที่มีบุคลิกโดดเด่น ทั้งการเรียนหน้าตากีฬา image ที่โรงเรียนของเธอเป็นคุณหนูผู้สง่างาม แต่จริงๆแล้วทั้งการเรียนบุคลิกอันงดงามของเธอ เป็นสิ่งที่เธอจงใจสร้างขึ้น เพื่อความอยากเด่นอยากดังเท่านั้น เป็นเจ้านักแสดงเลยทีเดียว ในขณะที่ฐานะทางบ้านของยูกิโนะเป็นครอบครัวที่ธรรมดา พระเอกของเรื่องคืออาริมะโซอิจิโร่ เป็นนักเรียนชายรูปงามที่เด่นทั้งการเรียนและกีฬาเช่นกัน นอกจากนี้ยังเป็นลูกผอ.โรงพยาบาลใหญ่ อันดับที่ แปด Kokoro Connect พล็อตเรื่องเกี่ยวกับการสลับร่างเป็นต้นเหตุของเรื่องดราม่าตามมาอีกมากมาย เพราะไม่ใช่แค่คนสองคนเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันจนสลับร่าง แต่กลายเป็นห้าคนที่โดนพลังพิเศษของสิ่งมีชีวิตลึกลับ บังคับให้เกิดการสลับร่างแบบสุ่มในกลุ่มห้าคน และสามารถเกิดได้ตลอดเวลา ชีวิตที่เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในกลุ่มสับสนกันขึ้นทีละน้อย อันดับที่ เจ็ด Kimi ni Todoke เรื่องราวของคุโรนุมะ ซาวาโกะ เด็กสาวมัธยมที่ถูกตั้งฉายาว่าซาดาโกะ จากเพื่อนร่วมชั้น เนื่องจากภาพลักษณ์ภายนอกของเธอคล้ายกับตัวละครผีสาวผมยาวชุดขาวในหนังผีเรื่องเดอะริง ซึ่งซาวาโกะถูกคนรอบข้างหวาดกลัว และเข้าใจผิดมาตลอดตั้งแต่เด็ก จนแม้กระทั่งข่าวลือว่าเธอมีพลังสัมผัสวิญญาณแก่งกล้า และสามารถสาปแช่งผู้คนได้จริงๆ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อนหรือมีใครอยากเข้าใกล้ อันดับที่ หก Tonari no Kaibutsu-kun เรื่องราวนักเรียนมัธยมปลายสองคนและเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน มิซุทานิ ชิซุคุ ผู้หญิงที่สนใจแต่เรื่องเรียนขณะเดียวกัน โยชิดะ ฮารุ หนุ่มเจ้าปัญหาของโรงเรียนที่มักจะก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวันจนสร้างความลำบากใจให้กับคนอื่นๆ แต่เขากลับดันมานั่งข้างชิซุคุจนเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาไม่ขาดสาย อันดับที่ ห้า Amagami SS เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน เมื่อทาจิบานะ จุนอิจิ ไปรอสาวที่เขานัดไว้ในวันคริสต์มาส แต่สาวเบี้ยวนัดไม่มาด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้จุนอิจิเกิดอาการ hurt ชอบหมกตัวอยู่ในห้องดูดาวส่วนตัวและอ่านหนังสือ จนมิยะน้องสาวต้องลากตัวหรือหงุดหงิดใส่ตามประสาพี่น้อง ปัจจุบันตอนนี้จุนอิจิอยู่ชั้นปีสอง โรงเรียนคิบิโตะ โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งในวันคริสต์มาส เพราะงั้นทุกๆปีจะมีการจัดงานโรงเรียนในวันคริสต์มาสอีฟ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จุนอิจิสามารถไปตีสนิทกับสาวๆในโรงเรียน และภารกิจของจุนอิจิคือ การค้นหารักแท้ตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมฤดูหนาวจนถึงวันคริสต์มาสนั่นเอง อันดับที่สี่ สาวเบสผจญหนุ่มสุดป่วน โรงเรียนม.ปลายชายล้วนเซกะได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนสหศึกษาอายุซาวะมิซากิด้วยความโชคร้ายของเธอ ผู้เป็นพ่อสร้างหนี้สินแล้วหายตัวไป เธอจึงต้องอยู่กับแม่และน้องสาว สาเหตุที่เธอเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้ก็เพราะว่าค่าเทอมถูกนั่นเอง แต่เธอต้องมาพบกับปัญหาใหญ่ก็คือความไม่เป็นระเบียบของนักเรียนชายในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องการแต่งกายที่ผิดระเบียบ ความสะอาดของโรงเรียนสารพันปัญหา เธอจึงไต่เต้าจนได้มาเป็นประธานนักเรียนหญิงคนแรกของโรงเรียนม.ปลายเซกะ เพื่อเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้ให้เป็นไปในทางที่ดีตามแบบฉบับของเธอ นั่นคือประธานนักเรียนสุดเฮี้ยผู้สยบเหล่านักเรียนชายสุดเกย์พร้อมดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด แต่หลังเลิกเรียน เธอจะทำงานพิเศษเป็นเมดสาวแห่งร้านเมดลาเต้ เพื่อหาเงินช่วยค่าใช้จ่ายทางบ้าน ชีวิตสองหน้าของเธอดำเนินไปอย่างไม่ด่างพร้อยจนกระทั่งอุซุอิทาคุมิ ชายหนุ่มขี้แกล้ง ได้รู้ความลับของเธอเข้า เรื่องราวสนุกสนานของทั้งสองคนจึงเริ่มขึ้น อันดับที่สาม ซากุระโซหอพักสร้างฝัน คันดะโซลตะ นักเรียนหนุ่มม.ปลายปีสอง โรงเรียนมัธยมปลายซุยโค ที่ถูกย้ายเข้าไปที่หอพักซากุโซ ซึ่งเป็นที่รวมตัวของเหล่าเด็กมีปัญหา เนื่องจากไปเก็บแมวที่ถูกทิ้งมาเลี้ยง และมันดันไปฝ่าฝืนกฎของหอพักที่ว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ถูกอาจารย์ผู้ดูแลหอฝากงานให้ไปรับญาติที่ย้ายมาจากอังกฤษ มาพักที่ซากุระโซ เป็นเด็กสาวที่มีชื่อว่าชิอินะมาชิโร่ เธอเป็นสาวสวยน่ารักวาดรูปเก่ง แต่เธอนั้นกลับไม่มี skill ในการใช้ชีวิตประจำวันเลย จึงต้องลำบากให้โซลตะต้องคอยดูแลเธออยู่เรื่อยๆ อันดับที่สอง Toradora ยายเสือใสกับนายหน้าโหด เป็นเรื่องราวความรักวุ่นๆกับริวจิกับไทกะ ริวจินั้นแอบรักมิโนริเพื่อนของไทกะ ส่วนไทกะเองก็หลงรักยูซาคุเพื่อนของริวจิ หลังเลิกเรียนวันเปิดเทอมใหม่ ริวจิถูกอาจารย์เรียกไปพบเรื่องแบบฟอร์มเกี่ยวกับแผนการในอนาคต เพราะเขานั้นยังไม่ส่งครูสักที เมื่อกลับมายังห้องเรียนเพื่อเอากระเป๋ากลับบ้าน ริวจิก็พบกับไทกะที่ไปบ้าอะไรก็ไม่รู้ ในตู้เก็บของหลังห้อง พร้อมสภาพห้องที่เละเทะ เขาเลือกที่จะไม่สนใจเธอและไปหยิบกระเป๋ากลับบ้าน แต่นั่นทำให้ไทกะแทบคลั่ง เพราะว่าจดหมายรักที่เธอตั้งใจจะใส่ในกระเป๋าของยูซาคุ กระเป๋าใบนั้นกลับเป็นของริวจิไปซะได้ อันดับที่หนึ่ง Clannad เรื่องราวของนักเรียนม.ปลายโอกาซากิโทโมยะที่ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อเพียงสองคน เนื่องจากแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น พ่อของเขาได้ติดเหล้าเล่นการพนันอย่างหนัก ตอนโทโมยะอยู่ม.ต้น เขาเคยเป็นนักกีฬาชมรมบาส แต่วันหนึ่งเขาได้ทะเลาะกับพ่อ เขาถูกผลักไปชนกับผนังทำให้ไหล่ของเขาหลุด หลังจากนั้นความฝันด้านกีฬาของเขาก็พังทลาย เขาไม่ใส่ใจการเรียน เพื่อนของเขามีเพียงซุโนฮาระโยเฮ ที่มีชื่อเสียงว่าเป็นเด็กเกเร ชีวิตเขาดำเนินไปอย่างเบื่อหน่ายไปวันๆ ทำให้คนรอบข้างมองเขากับเพื่อนว่าเป็นเด็กมีปัญหา จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับฟุรุคาวะ นางิสะ ที่เรียนช้าไปหนึ่งปีเนื่องจากอาการป่วยของเธอ นางิสะเพิ่งกลับมาเรียนจึงทำตัวไม่ค่อยถูก โทโมยะให้คำแนะนำเธอให้หากิจกรรมในโรงเรียนที่สนุกทำดู ทำให้นางิสะจึงตัดสินใจเลือกที่จะฟื้นฟูชมรมการแสดงที่ปิดไปแล้วขึ้นมาใหม่ แต่ถูกปฏิเสธจากคนอื่นๆ แต่สำหรับโทโมยะแล้ว การได้พบกับนางิสะเหมือนกับการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเริ่มเปลี่ยนไป จบไปแล้วกับ สิบ อันดับ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ
Love me like you do, love me like you do, love me like you do.